มีแอปที่อ้างเหมือนกับแอบอ้างกระทรวงการคลังอะค่ะ แต่ว่ากระทรวงการคลังเนี่ยออกมาบอกแล้วนะคะ ว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับกระทรวงการคลังแต่อย่างใดนะคะ
ห้ามโหลด
เพราะฉะนั้น คือมีเจตนาไม่ดีแน่นอนอะตั้งชื่อแบบเนี้ย เพราะว่าตั้งใจที่จะ
แล้วมันขึ้นไปใน store ได้ไงเนี่ยงงมากเลย
เดี๋ยวนะ
อันนี้ไม่แน่ใจ
ทั้งคู่เลยคือเป็นของปลอมใช่ไหม
ของปลอมทั้งคู่ค่ะ
เรายอดดาวน์โหลดอ่ะอันเราชนะนี่โหลดไปเป็นแสนแล้วอ่ะ
ใช่ คือ คือคนน่ะเข้าใจว่าจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะกระทรวงการคลังเนี่ยกำลังจะพิจารณาโครงการเราชนะในวันนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีแถลงการอย่างชัดเจน
อืม
คือยังไม่ได้พิจารณาเลย แต่ว่าแอปออกมาแล้วเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงไง
เออ
อืม
เออแล้วยังไงเนี่ยแล้วแล้วแอปไอ้ store ก็ต้องเอาลงไหม คงเอาลงแล้วมั้ง ต้องเดี๋ยวต้องเช็ค
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาออกหรือเปล่า
ยังยังไม่ได้เช็คเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคือ คือเตือนไว้ก่อน เพราะว่าใครที่โหลดไปแล้วเนี่ย uninstall ซะนะคะ ก็คืออย่าไปให้ข้อมูลอะไรเขา เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเจตนาของเขา จริงๆมันก็คงไม่ดีอะแต่ว่า
คงไม่ดีหรอกอืม
อืมเจตนาไม่น่าจะดี
ไม่ดีนะไม่น่าจะดีแน่ไม่น่าจะดีแน่
แล้วก็หน่วยงานของรัฐเนี่ยกำลังตรวจสอบนะคะ แล้วก็ถ้ามีการกระทำความผิดเนี่ยจะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ